So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fall with me 'cause we getting cash. I hit that bitch raw after that and I pass.
สวัสดีครับผมวันนี้ผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ
ไหม
MickTH เช่นเคยนะในวันก็อยู่กันใน เกม ฟรีฟาย
นอน
ครับผมวันนี้ก็มากับตี้ผู้หญิงทั้ง3 คนเลยนะผมเจอเกมเมื่อกี้แล้วผมก็ได้มาอัดนะฮะได้
จะได้เป็น เอาละ ผมอยากมีทีมครับ
น้องๆครับน้องๆอายุ10 ปีนะไม่รู้ว่าผมจะติดคุกหรือไม่นะผมทุกคน10 ปีหมดนะดูดิฟังเสียงเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ผมปิดไหมนะผมน่าจะเครื่องผมน่าจะเป็นเหมือนเดิมคือเปิดไมค์ปุ๊บมันจะ
เกลียด ในโลก
ฟังเสียงไม่ได้นะผมมันจะไม่ได้ยินเสียงนะผมเพราะลองอัดมารอบหนึ่งครับอัดรอบเมื่อกี้ไม่ได้ครับผมเราเลยมาฟังเนี้ยโอเคทุกคนพร้อมฟังแล้วครับผมจะไม่พูดแล้วครับไม่ค่อยพูดนะโอเคทุกคนฟังเลยครับผม
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เสียงเบาขอด้วยขออภัยด้วยนะ
พี่เขาอยู่โคตรไกลอ่ะ
ไกลล้นหลาย
อันนี้ผมติดผมหลุดออกแมปได้ผมหลุดออกแมปแล้วตอนนั้นผมออกไปดูคลิปนะแล้วมันผมหลุดออกแมปเลยนะ
ดูดิ
ทุกคนฟังเสียงฟังเสียง้
โอ แม่สาวน้อย
เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงสุด
โอ้แม่สาวน้อยคนนี้
ฟังเสียง
โ
ไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงไหนนะผม
พี่เรียกแอดมาใช่ไหม
เสียงฉันเหมือนผู้ชายหรือผู้หญิง จะรู้ว่าแกต้องตอบว่าอะไร
ทุกคน
พี่เดือน
เป็นกระแพงเป็นกระแพงไหมทุกคน
เสียงฉันเหมือนผู้ชายหรือผู้หญิง
เข้าไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวหล่นจ้าลงมา
อันนี้มีทางเข้า หรือว่ามีวะ
หล่นก็ไม่ตาย
ไม่อย่าหล่นอุ้ยมีคน
เฮ้ยมีคน เสียวตกอ่ะไม่อยากตกตอนนี้นะ
เธออยู่ไหนวะ
ตอนนี้เราเป็นได้แค่เพื่อนกัน
โอ้โหอยู่ตรงปล่อง <laughs> สุดยอดอ่ะนี่วิธีแคมป์ของเด็กๆ
ดูเราดิ ลงมา
เฮ้ยทำไมแมปนี้เขาไปไหนวะ อยู่นอกแมปเลยเหรอ
ทุกคนเมื่อกี้ผมเปิดเสียงทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงพูดนะครับผมไม่รู้นะ
เป็นคนอุดรใช่ไหม
พี่จะได้ที่หนึ่งแล้วมั้ง
ฟังเสียงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาทางแก้นะว่าวิธีอัดมาอัดยังไงนะ
บอกให้ลงมากันไงเดี๋ยวก็หล่นเฮ้ยคุณ
อันนี้ผมไม่รู้ว่า
พี่เขาอยู่อุดรใช่ป่ะ
นะว่าผมนั้น
จ๋า
ได้เปิดระบบอัดเสียงไมค์หรือว่า
ประวัติเฟซ อยู่
อัดเสียงภายในนะครับผมอันนี้ไม่รู้นะก็รอดูใน
อุดรฮะ
ผ่าน
คลิปเอานะ
แต่ละ แต่ละ
เฮ้ย น้องเป็ดใครอ่ะขอทำรังหน่อยละกัน
ไม่
เชื่อว่าเข้าไม่ได้ว่ะทุกคน
เฮ้ยน้องเป็ดหาย อ๋อน้องเป็ดออกมา
ไม่ ให้เราไป เอาไปหานั่นนั่นนั่นนู่น
เนี่ยเห็นไหมเราจะทำโอ้ อย่าดูดิมันคายอะไรออกมาก็ไม่รู้อ่ะ
คุยกันอะไรวะ
เต็มที่นอนเลยอ่ะ อีกไหน อีกแก
เขาเป็นยังไงดูดิ
พี่เขาเป็นยังไงอะ เลือดเขาลดไง
เออวะ
เออให้มันดีหน่อย
ใช่ถ่ายรูปเขามาตอนเนี้ย ถ่ายรูปแบบแคปไว้อะแคปไว้ว่าเป็นยังไงอะอยากเห็น
เชี่ย
เออถ่ายรูปเป็นยังไงอยากเห็นกัน
ของอันนี้ผมแอบถ่ายนะทุกคนผมไม่ได้บอกพวกเขานะ <laughs> ผมไม่ได้บอกว่าผมอัดคลิปนะ
ถ่ายรูปตัวเองก่อนด้วย จ๋าจ๋าดูอะไรนี่มันยังไม่รู้สึกเลย จ๋าจ๋า
อ๋อไปว่าเบอร์สองชื่อจ๋านะครับผมดูดิทุกคน อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะ ผมยังไม่ได้ถามชื่อถึงจะเพิ่มเพื่อนนะแต่ผมยังไม่ได้รู้นะ
เฮ้ยขอน้องแพนด้าหน่อยเอ้ยน้องเป็ดอยู่นี่เอง
โอ้โอ้ โอ้ฟังกันอยู่สามบนสามบนนี้ด้วยจริงด้วยกดไลค์กดไลค์ครับ
อุ้ยพี่เขากดเยี่ยมไปด้วย
เดี๋ยวผมจะดูนะจ้าจ้านะครับผม
สลับไปสลับ
อันนี้10 ปีอยู่ทุกคนเลยนะทุกคน
อยู่ที่เราโบเนี่ยไม่อยู่หรอกมั้ง
เข้ามาหลบใต้นี้ก่อน แคมป์ไปก่อนเดี๋ยวเราให้คนน้อยๆ โอ้ย เข้ามาเร็ว เดี๋ยวตาย ยา นู่นนู่นเก็บยาจ๋าจ๋ามาจ๋าใครก็ได้เก็บไปก่อนเออไปเออ ลำยาไว้ลำยาไว้อยู่ใต้นี้ก่อนอยู่ใต้นี้ก่อน คนมันเยอะ คนมันเยอะอยู่ใต้นี้ก่อน วงแค่เนี้ยกี่คน8 คน2 ตีมั้ง อยู่ใต้นี้ก่อน เจอคนก็ไม่ยิงกันเนาะ แปลกคนจริงๆ โอ้ยจะตายว่ะจริง อุ้ย จ่าชุบจ่าชุบ จ่ามันมาอีกแล้ว
เชี่ยตายเลย
ชุบไม่ได้แล้วโทษโทษโอ๊ยตาย
Like another night, can you hold me down for one night like I got the stripes?